มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติย
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทิน
เมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะม
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
นะครับได้เข้าถวายสักการะองค์หลวงปู่พระครูอินทสารวิสุทธิ์หลวงปู่เหล็กอินทสโร ดังรายนามต่อไปนี้ครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายภูตะวันชัยโคตรนายกเทศมนตรีตำบลอุทุมพรพิสัยเข้าถวายสักการะองค์หลวงปู่พระครูอินทสารวิสุทธิ์ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายบรรจงจันดวงศรีผู้ใหญ่บ้านก่อเข้าถวายสักการะองค์หลวงปู่ตามลำดับขอเรียนเชิญครับ นางสาวเยาวภาพิศวงผู้ใหญ่บ้านขนวนเข้าถวายสักการะองค์หลวงปู่ตามลำดับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญนางสาววรัญญาโยธิคาผู้ใหญ่บ้านสะภูหมู่ที่ 9 เข้าถวายสักการะองค์หลวงปู่ตามลำดับขอเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญนางจุฑาภรณ์พัฒนาสนผู้ใหญ่บ้านสักภูหมู่ที่1เข้าถวายสักการะองค์หลวงปู่ตามลำดับขอเรียนเชิญครับ ติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังพรูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิ